สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคน วันนี้แต่งหน้าไปด้วย แต่งหน้าไปด้วย เมาท์ไปด้วยแล้วกันนะคะ วันนี้จะเปิดประเด็นเรื่อง การ เป็นไร การที่เราอ่ะจะเป็นผู้หญิงที่มีคุณค่า นอกจากเราอ่ะ จะต้องเปลี่ยนที่ mindset ของตัวเองแล้ว แล้วการลงมือทำหรือการกระทำของเราอ่ะจะต้องเปลี่ยนไปในทิศทางไหนด้วย คือเราอยากจะพูดว่าทุกคนรู้ไหม ว่าการที่ผู้หญิงอะค่ะ สามารถ ยืนด้วยลำแข้งของตัวเองได้ มันดูมีคุณค่ามากๆเลยนะคะ บางคนอาจจะบอกว่า คือเราขอตัดเรื่องของการที่คุณมีแฟนมีสามีอุปถัมภ์ค้ำจุนค้ำชูอะไรก็แล้วแต่ อันนั้นคือเรื่องของผู้ชายนะคะ อันนั้นคือเรื่องของผู้ชายที่เขาอยากจะเข้ามาดูแลเรา คือ บางคนอาจจะบอกว่าอาจจะคิดว่าเราจะขอเป็นกำลังใจให้กับผู้หญิงที่มีความสามารถในการสร้างตัวเองในการสร้างอาชีพ ในการทำตามความฝันของตัวเองได้ เราขอชื่นชมผู้หญิงประเภทนี้นะคะ คุณเป็นผู้หญิงเก่งจงทำต่อไปค่ะ แต่ก็ต้องระวังในเรื่องของอะไร เดี๋ยวเราจะมาพูดกันอีกทีหนึ่งนะคะ ซึ่งผู้หญิงที่เราพูดตรงๆนะเราอยู่ในสังคมเนี่ยเราอยู่แถวๆเนี่ยพูดตรงๆเราคือเราอยู่แถวพัทยาเราเคยอยู่ภูเก็ตมาก่อน ซึ่งแน่นอนทุกคนเราก็รู้อยู่เนาะว่าสังคมแบบเนี้ยมันคืออะไรมันเป็นยังไงมันเป็นลักษณะยังไงคือส่วนใหญ่เขาอันนี้ขอพูดแบบไม่ได้ตัดสินเราพูดแบบความเป็นจริงเลยก็คือส่วนใหญ่ผู้หญิงที่มาที่นี่จะมาหาผู้ชายเลี้ยงดูหรือแบบอาจจะแบบเพื่อยกระดับชีวิตของตัวเองเพราะว่าฉันอยู่บ้านนอกฉันอยู่ต่างจังหวัดฉันลำบาก อยากจะมาหาผัวต่างชาติ มาเลี้ยงดู แต่อันนี้เราไม่ได้หมายความว่าการที่คุณมีแฟนต่างชาติ คุณผิด คุณไม่ผิดค่ะ การที่คุณมีแฟนต่างชาติหรือคุณเลือกที่จะคบกับคนต่างชาติไม่ผิด แต่ประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่า เราหาให้ผู้ชายไม่ใช่เราไปหาผู้ชายเพื่อให้ผู้ชายมาเลี้ยงเราหรือเปล่า คือผู้หญิงที่สามารถยืนด้วยลำแข้งของตัวเอง ทำตามความฝัน คือผู้หญิงที่มีเสน่ห์ค่ะ ผู้หญิงที่มีเสน่ห์ ผู้หญิงที่ น่าดึงดูดนะ คือผู้หญิงที่รู้จักยืนด้วยลำแข้งของตัวเอง ไม่พึ่งพาผู้ชาย แต่เวลาที่ผู้ชายยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ หรือให้ความช่วยเหลือเรา ให้การ support สนับสนุนเรา คุณก็กล้า หรือแบบว่า ให้เขาอะเข้ามาได้ดูแล support สนับสนุนคุณ แต่ว่าไม่ใช่ปฏิเสธว่าอุ๊ยไม่เป็นไรหรอกฉันมีเงินเยอะนู่นนี่นั่นไม่ แต่แบบว่าคุณเข้าใจคำว่าให้และรับที่เท่าเทียมกันไหม คือ เมื่อไหร่ที่คุณอะเป็นผู้หญิงที่รักตัวเองเป็นเห็นคุณค่าในตัวเอง แล้วก็มีเป้าหมายในชีวิตที่ชัดเจนนะคะ ไม่ใช่แบบนอน อยู่เฉยๆอะอาชีพของคุณจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ยกเว้นอาชีพขายตัวนะคะ อาชีพการเป็นเคอรี่อะไม่เอาค่ะ ไอการเป็นเคอรี่นั่นอะ ไม่ใช่อาชีพที่แบบว่าที่ดีนะ บางคนอาจจะแบบ proud ว่าฉันเป็นผู้หญิงทำงานบาร์นู่นนี่นั่นฉันขายจุดๆๆฉันทำงานเป็นอาชีพของฉัน เป็นอาชีพที่บริฮัลโหล เปลี่ยน mindset ใหม่ค่ะ อาชีพขาย จุดๆๆตรงนั้นของคุณอะไม่ใช่ เป็นอาชีพที่บริสุทธิ์ค่ะ มันไม่ใช่เรื่องปกติค่ะคุณการที่คุณแบบเรื่องขายเรื่องแบบ เรื่องการเป็นโสอะไม่ใช่เรื่องปกติค่ะ มันไม่ใช่เรื่องปกติ ถ้าในเรื่องทางพลังงานแล้วคืออันตรายอย่างยิ่งการที่คุณไปนอนสัมสอนไปขายเอาตัวเองไปขายอะ ต่ำคุณไปเอาพลังงานของใครเข้ามาในร่างกายไม่รู้เน่าหนอน ชีวิตคุณจะย่ำแย่เอาง่ายๆคือคุณขายดวงดีไปให้เขาคุณเอาดวงดีๆไปให้เขาต่อให้คุณจะทำงานกลางคืนทำงานผับงานบาร์ขายตัวเอง แต่ฉันก็ทำบุญทำทานไป มันลบล้างกันไม่ได้เพราะว่าอะไรคุณไปหลับนอนกับคนอื่น เพราะว่าคุณไปหลับนอนกับคนอื่นอ่ะ คุณคิดว่าคุณไม่ได้ เชื้อโรคอะไรมาหรอ คุณได้มาแน่นอนในทางกายภาพในทางการจับต้องได้คุณได้เชื้อโรคจาก ผู้ชายผู้หญิงที่คุณไปนอนด้วยแบบไม่ซ้ำหน้า ที่คุณไป one night stand อะหรือคุณไปขายอะ แน่นอนทางพลังงานคุณไปรับดวง เฮ่ๆของเขามา ไปรับพลังงาน toxic ของเขามา ถ้าเขาป่วยเป็นไบโพล่าเป็นเศร้าเนี่ยคุณก็ไปรับพลังงานไอ้ตรงเนี้ยมาเหี้ยมา จากที่คุณเป็นคนคิดดีพูดดีทำดีแต่คุณติดตรงเนี้ย คุณไปทำอาชีพตรงเนี้ย บอกเลยว่า ต่อให้คุณจะไม่ได้ทำงานผับทำงานบาร์ต่อให้คุณจะทำงานอสังหาริมทรัพย์ แต่เวลาที่คุณหาคู่ครองคุณเอาตัวเอง present โดยการขายตัวเองโดยการแบบ คือแบบทำเพื่อที่จะให้ผู้ชายคนนี้มาเพื่อมาดูแลเรา เราคบผู้ชายคนนี้เพื่อหวังผลประโยชน์ เพื่อที่ฉันจะได้สบายฉันได้ไม่ต้องทำงานหนักฮัลโหล การที่คุณจะเป็นผู้หญิงที่มีคุณค่า ผู้ชายไม่กล้าทิ้งคุณ หรือเรียกถึงขั้นเสียดายอ่ะคือคุณสามารถยืนด้วยลำแข้งของตัวเอง ไม่มีอีโก้ตรงที่ว่าฉันก็พร้อมที่จะยอมรับเวลาที่ผู้ชายคนหนึ่งเข้ามาเพื่อที่จะมาดูแล support ฉันก็เต็มใจที่จะให้เขาให้ และเราก็ต้องเต็มใจที่จะให้เขาคืน ไม่ใช่แบบว่ารอเอาอย่างเดียว คุณจะต้องเป็นผู้หญิงที่มีเป้าหมายในชีวิตมี passion อะคือแบบ โฟกัสหลงใหลในสิ่งที่ตัวเองทำที่ตัวเองรัก ถ้าผู้ชายคนนั้นเขารักคุณจริง เขาจะต้องเข้ามา support ในสิ่งที่คุณรักที่คุณทำเช่นกัน ไม่ใช่แบบว่าที่รักอย่าทำได้ไหมผมไม่ชอบ อันนี้ก็ไม่ใช่ปะคุณยอมทิ้งความฝัน เหมือนผีจีนเลย คุณยอมทิ้งความฝัน เพื่อผู้ชายคนหนึ่งยอมทิ้งความฝันตัวเองอะเพื่อผู้ชายคนหนึ่งนี่เคยทำมาแล้ว ใจนะพูดตรงๆ อยากเรียนต่อ แต่วิ่งตามผู้ชาย วิ่งตามผู้ชายเป็นไง ไม่ได้เรียนจบ ไม่ได้เรียนต่อในสิ่งที่เราอยากเรียน แต่ก็ช่างมันค่ะ มันคือประสบการณ์ของตัวเองด้วยถึงกล้ามาบอกตรงนี้ไง เพราะฉะนั้นการเป็นผู้หญิงที่มีคุณค่า คือคุณจะต้องยืนหยัดด้วยลำแข้งของตัวเองให้ได้ ชัดเจนกับเป้าหมายในชีวิต ชัดเจนกับความฝันของตัวเอง อย่ารอให้ผู้ชายมาเลี้ยงดูคุณอยู่ฝ่ายเดียวค่ะ หรือถ้าคุณเป็นผู้หญิงที่เก่งอยู่แล้ว สร้างอาชีพด้วยตัวเองอยู่แล้วทำตามความฝันของตัวเองอยู่แล้วทำต่อไป <laughs> ทำต่อไปค่ะทำต่อไปแต่รู้ไหมว่า คุณจะพลาดตรงไหน คนที่เก่งอยู่แล้ว เดี๋ยวเราค่อยมาต่อกันที่ EP นะคะ แต่ว่าเราจะเอาตรงนี้ให้มันจบคือผู้หญิงที่เริ่มจากศูนย์ที่ไม่มีอะไรเลยอะที่แบบฉันไม่มีอะไรติดตัวเลย ฉันมาตัวเปล่าเล่าเปลือย ฉันแบบไม่ได้มีทรัพย์สมบัติมาตั้งแต่แรก คือคุณจะต้องหยุดทำอะไรที่เพื่อที่จะได้เงิน เมื่อไหร่ที่คุณเริ่มให้ความสำคัญตรงที่ว่า เราอยากทำอะไรอะอะไรที่มันเป็นสิ่งที่เรารักอะคุณรู้สึกว่าคุณอยากทำอะไรอะอย่างของเราเนี้ย เราชอบที่จะดูแลรูปร่างตัวเองใช่ไหมเราก็เลยแบบลองเปิดโอกาส train คนอื่นรับนักเรียนเข้ามา train ซิแล้วแบบเราก็มาในรูปแบบของเราอะไรเงี้ยแล้วก็มีการมา แชร์ประสบการณ์ของเรื่องความรักความสัมพันธ์ เรื่องอีโก้ เรื่องปมบาดแผลการเยียวยาตัวเองนะนี่คือสิ่งที่เราอยากทำเพราะว่าเรารู้สึกว่ามันได้ประโยชน์แล้วเรารู้สึกว่าเราชอบในการที่จะออกมาพูด คือมันก็เป็นความฝันของเราเล็กๆมาตั้งนานแล้วอะแต่ตอนนั้นเราไม่กล้าทำเพราะอะไรปะเรามัวแต่กลัวกลัวคำพูดของคนอื่น กลัวการตัดสินของคนอื่น เมื่อไหร่ที่เราไม่มีข้ออ้างในการที่จะทำความฝันของตัวเองอะ คุณจะทำมันสำเร็จเว้ยแต่ถ้ามัวแต่มีข้ออ้างต้องมีเงินพร้อมก่อนเฮ้ยต้องมีนั้นพร้อมก่อนคุณ ดูเราดิเราไม่ได้มีอะไรฉันก็มาใช้ไมค์อันธรรมดาเนี่ยเล็กๆธรรมดาไม่ได้แบบ ของแพงอะไรมากมายอะสมมติถ้าคุณอยากจะทำอาหารขายคุณก็ทำเองเนี่ย มีครัวเล็กๆคุณก็ทำได้เปิดออเดอร์ผ่านออนไลน์แค่นั้นจบ คุณไม่ต้องมานั่งรอแบบเฮ้ยเมื่อไหร่ฉันจะรอให้ผู้ชายมา support แล้วฉันจะค่อยมาเปิดร้านอาหาร ไม่ต้องค่ะ ไม่ต้องถึงขั้นนั้น เมื่อไหร่ที่คุณทำในสิ่งที่คุณรัก เดี๋ยวคนที่ใช่อ่ะ เขาจะเข้ามาในเวลาที่ใช่ เขาจะเข้ามาในเวลาที่เรารักตัวเองเป็น คุณลองสังเกตไหมว่า เมื่อไหร่ที่คุณเริ่มรักตัวเอง แล้วก็เริ่มทำความฝันของตัวเอง เริ่ม follow มา your dream อ่ะ your dream อ่ะ คุณจะเริ่มเจอผู้ชายดีๆเข้ามาในชีวิตค่ะ เพราะฉะนั้นเราอยากจะฝาก ตรงนี้ไว้ด้วยว่า ทำตามความฝัน ของตัวเอง แล้วก็อย่าทิ้งเป้าหมายในชีวิตของตัวเองนะคะ มันคือสิ่งที่ผู้หญิงทุกคนควรมี เพื่ออะไรรู้ไหม เพื่อให้เราได้เห็นคุณค่าในตัวเอง และเราจะไม่ได้มานั่งด้อยค่าว่าฉันไม่เก่งบางคนนะ สามีทิ้งนู่นนี่นั่น แฟนนอกใจ มองว่าตัวเองไม่เก่ง ไม่มีคุณค่าไม่มีอะไรเลย เพราะอะไรอ่ะเพราะคุณไม่ได้พัฒนาตัวเอง คุณไม่ได้โฟกัส ชีวิตของตัวเองต่อให้คุณจะแต่งงานก้าวขาออกไป จนมีครอบครัวมีลูกมีเต้าอ่ะ อย่าลืมนะคะว่า ต่อให้เราจะมีลูกมีเต้า ก็แล้ว อย่าลืม หันมาทำอะไรเพื่อตัวเองบ้างทำในสิ่งที่รักทำมันออกมาจากข้างใน พอเราทำมันอย่างเงี้ยเรื่อยๆสม่ำเสมอ เดี๋ยวแบบลู่ทางช่องทางในการสร้างเป็นอาชีพ มันจะเติบโตแล้วมันก็จะขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ แน่นอนค่ะ ช่วงแรกคุณอาจจะต้องสู้กับคำพูดคำดูถูกของคน ไม่ต้องสนใจค่ะ ถ้าคุณรักในสิ่งเนี้ยทำมันลงไป อย่ามีเงื่อนไข อย่ามีข้ออ้างในการทำความฝันของตัวเองนะคะ